เอาขึ้นซังหนึ่ง เดี๋ยวแม่เอาสแลน บ้าน เดี๋ยวก่อน โอ้ยเนาะ
เลยนะ
เดี๋ยวเอา อ๋อ เดี๋ยวเอาดอก
นี่อย่างนี้เงาะมาไฟกับไอ้อะไรไม่รู้ไอ้ที่ สวยเชียว ชุบ ชุบชุบ ชุบชุบ ตรงตะกี้มันตรงไหนอะที่
ที่ไปเอาไปตั้งเนี่ย
อ๋อ
อันนั้นเนี่ย
มุมทางทิศนู้น ติดกับสวน โอ้โหเรา จะอยู่ถึงตรงนี้ อันนี้ต้องระวังไฟป่านะเนี่ย ข้างบน ใช่ไหม <laughs> ซะงั้น
เอา
เอา
ขายตุ๊กแก
<laughs> ไม่ไล่ตุ๊กแก
กลิ่นมันแรงไง แต่หอมนะ
เออ จ้ะ
โอ้ต้นออกลูกเยอะเลยครับเนี่ย เดี๋ยวลงไปดูได้ก่อนครับ หรือว่าจะ
ลงง่ายไหม ฮึบชึมโอเค คนละต้นนะปลูกอยู่คนละ ไฟป่ะ ต้นอะไร ร้ายกาจมาก ทั่วไป
ว่าไปใส่ปุ๋ยว่าไป
ลึกไง จะไหวไหม
หาห้อยวะ
ได้
ป้าเอาปุ๋ยลงมาแล้วเหรอ
ความหมายอยู่ ต้องจริงจังจริงออก โอเค
แม่คงเอา <coughs> สายยางมา เติมน้ำแล้ว
โอเค อันนี้เสลียม ว้าว อ่ะ ใหญ่ๆ โตๆ นะ ใส่ปุ๋ยไปแล้ว จกสองจก <laughs> จริงๆ ถึงวะ
เป็นหินปะเอ้ยมันเป็นดินเหนียว
<laughs> ซ่าเหลือเกิน
ค่อยๆไปนะ ใช่จ้ำแกน
เรียกก่อน
มีน้ำบ่อด้วยจ้า ตุ๊กตาให้ระบายสีด้วย ฮัลโหล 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 ฮัลโหล
มันกำลังขึ้นใหม่
ตัวเล็ก ฮัลโหล ฮัลโหล เล่นอะไรอ่ะตัว ฮัลโหล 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 ไอ้ยะ <laughs> มีน้องเหมียวหาบ้านค่ะ นี่เต็มเลย เฮ้ย มีคนแอบอยู่ตรงนี้ เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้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  กินยาก กับข้าว เฮ้ยผักบุ้ง ไร น้ำพริกผัก น้ำพริกผัก น้ำแข็งผักถั่วลันเตาแคบหมู จิ้นส้ม แคบหมู พริกมะยมหน่อ นี่ คืออะไรอ่ะ น้ำผักเอาปะ
อันนี้ถุงเท่าไร 10 บาท
<laughs>
10 บาท มี10 บาท
มีไหม มี10 บาทข้าว ไม่เนี่ยข้าวนุกงาข้าวนุกงา ข้าวนุกงาไงข้าวนุกงา แม่ข้าวนำเสนอก่อน ข้าวนุกงา
ข้าวกำมาข้าวนุ่งงาข้าวกำเคย
ข้าวนุกงา ข้าวก่ำข้าวงา ผักเห็ด ผักหาก
แปลกันเนาะ
ผักหาก
บ้านเด็กเด่นว่ะ
ผักหาก กินเป็นนกเป็นหนูไป ลูกเดือยต้ม อะโวคาโด